อ่ะพี่น้อง ล้วนเครื่องสักหน่อย
ตัวนี้ก็พริกคือกันนี่
พริกกันบ่อันนี้พริกตำบ่
ต้องพริกแห้งตัวนั้นพริกแห้ง
อ๋อพริกสดนี่ลูกโดดมันละ
พริกขัวเครื่องก่อน
หัวมันหอม ที่จริงเฮ็ดแนวนี้ดีนะ ที่จริงเป็นเรื่องว่าเบิ่งจากคลิปหลายๆคลิปแล้ว ส่วนใหญ่เขาคั่วเครื่องอ่ะ ถูกต้องแล้ว อ่าคั่วซะก่อนเนาะ อ่ะเครื่องกำลัง กำลังเหลืองเนาะพี่น้องเนาะ
ทำไมน้ำมัน
กำลังเหลืองอุ้ยหุย คั่วก่อนดับแรก
มันไม่มีตัวกรองเลยนี่หว่าถึงว่าน้ำแรง
เนี่ยคั่วแห้งๆสิเด้บ่มีน้ำมีหยัง อ่าบ่ต้องใส่อิหยังอะนะคันคั่วผัดก็อีกแบบนึงคั่วผัดนี่สิใส่น้ำมันจักหน่อย อืมถ้าเราพวกผัดพวกหยังเนี่ย อันนี้คั่ว อันนี้อ่อมคั่วแกงก็จะประมาณเนี้ย อ่ะเสียบว่าได้ที่แล้วเอาให้มันหอมๆประมาณนี้ล่ะ
ใส่ได้บ่
อืมพริกใส่ อันนี้ก็พริกตำ นี่ โอเค
เดี๋ยวระยะเผาขนบัด
นี่เนื้อเรา อันนี้ก็เป็น เนื้อร้อยหนึ่งซื้อมาแต่ว่าบ่ต้องห่วงเรามีผักมีหยังแซมอีกเยอะ โหระพา
ใส่เลย
ไปเลยพี่น้อง ว้าว พริกเกลือเกลือ เอาพริกเผาเกลือสับแซง
ขอโทษขอโทษ ขอโทษครับขอโทษ
อันนวลแห้งๆก่อนเนาะ เพราะสูตรนี้ดี อืมเอา ล้วนก่อนเนาะล้วนก่อนน้ำตาม สักหน่อยให้บ่ติดกระทะแน่ เออเอาแห้งจังมันสุมเข้าไป อุ้ยควร
อืม
นี่หมด น้ำจะก้นแก้วหน่อยเนาะ เอ้ยควรกับมงมีน้องเอ้ย
โอ้ย
ฟังจาก
คือคือว่าซั่นดีว่า
หอมบ่หอม ฉุนบ่ฉุนฟังเสียงรอบข้างยังวะกระจักกระจายกันเลยทีเดียว อ่า นี่แหละมันจะเป็นของแท้
พูดปู
เอาวันนี้ก็เติมน้ำลงไปรัวๆครับ โอเค ออมเนาะ ออมสดน้ำนอนแซ่บๆจักบาท เอา เติมอีกแก้วครับนี่ อ่ะรอเนื้อรอน้ำเดือด แล้วก็ปรุงทิ่มไว้แล้วก็จัง ตามด้วยผักเนาะ <coughs> อันนี้ก็ตะไคร้ ข่าพริก นี่ใบมะกรูด แล้วก็ผักชี
อีเลิศ
ตัวนี้ก็คือเป็น
ถ้าคุณเลิศ
คุณเลือดเขา อ่าอันนี้เนาะคุณเลือด อันนี้ก็ปลูกไว้อยู่หลังบ้านกับ คุณนำประโยชน์ก็โดนๆเฮ็ดกินอยู่ อืม มาพี่น้องใส่เลือดนี่แหละคือคือขั้นตอนหนึ่งเฮ็ดให้มันข้นนะ มันก็สิเข้มข้นของมันละ ให้น้ำมันข้นบ่หยังดอกนี่อ่อมสมมาก็เคยเฮ็ดเป็นน้ำตกเนาะ อ๋อใส่บ่โดด อืม
ส่วนมากผมสิเฮ็ดบ่ได้เป็นน้ำตกครับสิเป็นทำเล
อืม ทะเลอืม สอดทะเลแล้วซุมื้อนี้ วัด เอ้ยเลือดแดงๆจ้า
เอ้ย
รอยเลือดตรงนี้เนาะมันก็เฮ็ดนั่นล่ะ
มา พี่น้องเฮากับมนุษย์บัดนี้หลังจากนั้น
ยังอีกอะ
คน
<laughs> มิควรพลาด
ผมจะเลิกติดตามมาตรงนี้แหละ
<laughs>
ใครตามก็ตามนะครับ
โอ้ย เอาจังได๋ก็ไปเฮฮาสนุกสนานในนั้นตามช่อง ทางต่างๆเนาะครับอาจจะไม่ว่าจะเป็น Facebook แล้วก็ เรียว
เอาข้าวเล่นตลก
เออแล้วก็ TikTok ที่เน้นๆก็ YouTube ล่ะมันได้ดูเต็ม YouTube น่ะเต็ม
ใส่เพียนะบ่เดี๋ยวมันใส่เพียนะ
แยกหน่อย YouTube ใส่เต็มเลยบ่ว่าเลยครับนั่นน่ะสีเทางามมันยังเด้ เลือดมันข้นคัก ว้าวเชฟมันจะใส่ใส่เพียเนาะ คือพวงเพียมา เห็นมันเป็นเพียสดก็เลยเอาเลยก็ฮู้ดอกว่ามันมันมันเป็นเพีย งัวนะแต่ว่าเราก็ เอาซะ อืมอะไรสดๆดีกว่าเอาแบบใส่ถุงมันเป็นน้ำเนาะเอาเราทำเอ้ เอาพี่น้องใส่เพียพ่วงมือ นี่ เนื้อดีๆเอาขี้มาใส่ขี้ละ บ่ต้องงอให้สวยหรูเอา
นั่นหยุดเอาข้าวเหนียวในใน
ทุกคน เอา
เหมือนที่พอคุณเพื่อ
ใส่ไหมเฮาก็ซอยใส่ออมเนาะเออเพื่อความ แซ่บจักหน่อย ต้องติดกินขี้จักหน่อยครับเอา ก็ว่ากันไป อ่ะน้ำปลาพี่น้อง
ใส่ประมาณนี้พอละ
เออใส่น้ำปลาจักหน่อย เอา ทุกคนหลับตาจ้าอ่าแป้งนัว <coughs> ใส่แป้งนัวจักหน่อยนี่ เพื่อความแซ่บเนาะ อ่าแล้วก็ปลาแดกจ้าขาดบ่ได้ อาหารอีสานเนาะใส่ปลาแดกจักหน่อย อ่ะ เชฟใส่ใบมะกรูดเนาะผักชีใบมะกรูดได้บ้าน อ่าลงไปเรียดลงไป อึบนี่ลงไปเรียบร้อย
หอม หน่อย
อ่ะนี่นางเลือดเนาะบัดเนาะ อ่ะนี่ก็เป็นวิธีของการ เฮ็ดอยู่เฮ็ดอยากเฮ็ดกินเนาะซิมมึงแล้วโอเคผ่าน ก็ไผอยากก็ให้กินครับอันนี้บ่แม่นไทยอวดไทยอ้างอะเขาเรียกว่าไทยเป็นแนวทางกระตุ้นต่อมอยาก ไผอยากก็ให้กินครับ เพื่อเออ หิวข้าวบ่หิวก็เบิ่งเห็นคลิปอยากลองก็เฮ็ดกินครับ มันเป็นวิธีของการเฮ็ดกินเนาะผู้ใดอยากก็ลองหาเฮ็ดกินก็ฝากเบิ่งฝากติดตามนำช่องต่างๆแหละ ถ้าผู้ใดเห็นคลิปหรือเห็นเสียงของผมก็นี่แหละก็เป็นคลิปที่เฮ็ดทุกมื้อทุกเว็นแหละ ตลอดในระยะสามปีน่าจะได้สี่ปีอ่าที่ผมมา เริ่ม Facebook ตัวนี้เริ่มเฮ็ด ขึ้นมานี่ละทั้งเบิดทั้งอย่างแหละอ่ะก็ฝากติดตามครับอันนี้ก็เสร็จแล้วล่ะแล้วเราใส่นางเลือดแล้วอันนี้
หัวสุดท้าย
อ่ะได้ก็ฝากติดตามครับผมกะจะประมาณนี้เดี๋ยวกินเพื่อครับ